อันนี้ได้อะไรกิน อ๋อ ได้สตาร์กัส เสียงยำเป็นตาแซ่บแท้ ส่วน พืชอาหารตัดอีกอย่างหนึ่ง ถั่วคาวาเคต นี่ ลักษณะที่เป็นเครือ ตัดได้หลายรอบแล้วก็ สามารถทำแห้งได้ เอาไว้กินหน้าแล้งได้ ตอนสดก็กินดี ให้โปรตีนสูง สำหรับงัวนมแล้วโหได้นมดีตัวนี้เนาะ แต่กินมากไม่ได้ต้องกินผสมกับหญ้า เพราะว่า มันงัวเนี่ยถ้าเกิดโปรตีนสูงเกินไปก็ไม่ดีนะสำหรับงัว ต้องกินกับปนกับหญ้าหรือฟาง ฟางแห้ง กินผสมกัน ถั่วคาวาเคต อันนี้ก็จะเป็น แปลงหญ้าแพงโกล่า ไว้ให้งัว อันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว <laughs> มึงมาตรงตัวนะมันหยอกกัน ทีนี้ก็เป็นกินีสีม่วง ก็ใส่เรื่องงัวคือกันตัวนี้ แต่ก็เสียคือว่า เวลามันแก่เนี่ยงัวมันกินยากแล้วมันไม่ค่อยกินมันแก่จัดอะเนาะมันก็ต้องมีเครื่องบด หรือเอาไปหมักไว้ก่อน ส่วนกินนี่ให้โปรตีนสูง แต่ว่าจัดการยากตัดยาก ต้อง หลายขั้นตอนแล้วงัวก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่ยังงามเลย แล้วก็แตนก็มักอยู่เด้ หญ้านี่ ตัดไปตัดมานี่ <laughs> แตนหลาย เรียกว่าเป็นหยังกัน มักอยู่มักมักมีแตน กินีสีม่วง แล้วก็โอ้โหตายยากมาก แต่ถ้า น่าจะปล่อยแทะเล็มได้ดีถ้าถ้าเป็นแปลงที่ใหญ่ๆเนาะ ปล่อยแทะเล็มอย่าอย่าให้มันสูงถ้าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ตัดไปมันก็กินแต่ใบ กินไม่หมด บรรยากาศโดยรอบแปลงหญ้าเรา